วันนี้นะครับลองบำรุงสูตรนี้ดูนะครับที่ผมพาทำเนี่ยนะครับผมทำให้แพรเซี่ยงไฮ้นะครับที่เราเคยเพาะไว้คลิปก่อนหน้านี้นะครับแตกเร็วนะครับแตกก้านแตกสาขาโตเร็วมากนะครับแล้วก็พร้อมจะมีดอกให้เราได้ทุกเมื่อเลยนะครับผมก็นะครับก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับนี่เห็นไหมนะครับวันนี้ผมมีเทคนิคดีๆนะครับบำรุงแพรเซี่ยงไฮ้หรือคุณนายตื่นสายนะครับให้แตกก้านแตกยอดแตกดอกนะครับผมพร้อมที่จะออกดอกเต็มกระถางให้เรานะครับวันนี้ผมมีสูตรเด็ดๆมาฝากเพื่อนๆนะครับว่าผมบำรุงยังไงนะครับให้แพรเซี่ยงไฮ้เราสวยงามขนาดนี้นะครับงอกงามได้ดีเลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมจะลองน้ำใส่กระมังเตรียมไว้ก่อนนะครับผมเพื่อนๆยังไงนะครับมาดูกันว่าผมใช้อะไรในการบำรุงนะครับนี่นะครับคือสูตรบำรุงของผมก็คือกะปินั่นเองนะครับผมกะปินะครับมีทั้งแร่ธาตุสารอาหารที่ดีต่อต้นแพรเซี่ยงไฮ้ของเรานะครับช่วยนะครับในการเจริญเติบโตได้ดีมากๆเลยนะครับผมก็นำกะปินะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับมาละลายกับน้ำก่อนนะครับผมเราคนให้กะปินะครับเจือจางละลายออกเป็นอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับพอจากนั้นนะครับผมก็จะเอาไปเทกับใส่กับน้ำนะครับที่กะละมังของเรานะครับผมใช้น้ำเต็ม1กะละมังนะครับผมอัตราส่วนนะครับกะเอาเลยนะครับผมทุกคนใครมีสวนแพรเซี่ยงไฮ้เยอะนะครับก็อาจจะใช้เยอะหน่อยนะครับผมก็อย่างนี้นะครับผมเทลงไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เอากะปิออกให้หมดเลยนะครับผมเสียดายนะครับผมจากนั้นผมก็จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่นเองนะครับกะปริมาณเอาเช่นเคยนะครับผมแล้วผมก็จะคนทุกอย่างนะครับให้เข้ากันเหมือนเดิมเลยนะครับเพื่อนๆเราก็จะได้สูตรบำรุงแพรเซี่ยงไฮ้อย่างดีเลยนะครับเรามาพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมการใช้งานนะครับผมก็จะนำไปรดนะครับอย่างนี้นะครับสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งนะครับผมเพื่อบำรุงแล้วก็เป็นการช่วยเร่งการเจริญเติบโตแล้วก็แตกก้านแตกดอกนะครับผมแตกยอดใหม่ขึ้นมาได้เร็วนะครับผมและยังทำให้ลำต้นนะครับผมแข็งแรงนั่นเองนะครับผมแล้วก็อายุยืนเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงเลยนะครับผมก็ยังไงนะครับสามารถยังใช้รดกับพวกพืชผักสวนครัวนะครับผมเป็นปุ๋ยเป็นอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับผมยังไงนะครับเพื่อนๆลองนำไปใช้งานได้เลยนะครับผมการบำรุงแล้วก็การทำให้แพรเซี่ยงไฮ้ของเรานะครับออกดอกตลอดทั้งปีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องมา เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินอะไรใหม่ปลูกใหม่เลยนะครับผมลองเอาวิธีนี้นะครับไปบำรุงดูนะครับผมก็ยังไงนะครับผมขอตัวไปรดให้เสร็จสับก่อนนะครับผมนี่นะครับผมมีหลายกระถางนะครับ จากการที่เพื่อนๆนะครับได้ติดตามผมมานะครับก็จะเห็นว่าผมเริ่มปลูกแพรเซี่ยงไฮ้มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับจากที่ยังไม่โตยังไม่สวยงามนะครับผมก็บำรุงมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับก็จะทำให้แพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยครับแตกก้านแตกดอกแตกอะไรดีมากๆเลยนะครับผมก็ยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะครับหากชอบวิธีนี้สูตรนี้นะครับผมแนะนำนะครับให้เอาไปใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับคนรักแพรเซี่ยงไฮ้หรือคุณนายตื่นสายนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับผมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะเอาคลิปดีๆมาฝากเทคนิคดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย